ในบรรดาอนันตริยกรรม อนันตริยกรรมแปลว่ากรรมที่ หนักที่สุด ก็คือ ไม่มีพื้นที่ว่างให้เกิดบุญได้เลย คือมีแต่บาปล้วนๆนะครับ ท่านเปรียบเทียบไว้ว่ามันกับปลูก ต้นไม้ ลงบนแผ่นเหล็ก ลงบนพื้นซีเมนต์ แล้วผู้คนใดที่ทำอนันตริยกรรม ก็คือบาปหนัก5ประการ จะทำบุญมากมายขนาดไหน นิมนต์พระทั้งโลก นะมา ทำบุญตักบาตรที่บ้านตลอดจนตายไป บุญนั้นก็ให้ผลไม่ได้ในชาติหน้า หรือจะทำบุญกับพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก็ไม่มีผล นะฮะต่อบาปนั้น เพราะว่า บุคคลผู้ทำอนันตริยกรรมเนี่ย ชาติหน้าตกนรกอเวจีแน่นอน อนันตริยกรรม5ก็คือ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าให้ ห่อเลือด แล้วก็ ทำสงฆ์ให้แตกแยกนะครับ อนันตริยกรรมข้อที่5นะครับทำสงฆ์ให้แตกแยกนี่ หนักที่สุด หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ฆ่าทำให้พระพุทธเจ้า ห่อเลือดเนี่ยทำไมไม่หนักเท่าสังฆเภทนะครับ ก็คือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดเป็นเรื่องประเด็นบุคคลต่อบุคคล เป็นเรื่องปัจเจก นะฮะในวงแคบ บาปกรรมก็เลยน้อยลง แต่ทำสังฆเภทเนี่ย สามารถทำให้สังฆมณฑล ทำให้สังคมเกิดการแตกแยกเกิดการเบียดเบียนทาง ความคิดกินวงกว้างมากๆเลยนะครับ คือทำให้ ผู้คนเยอะแยะมากมายเป็นหมื่นเป็นแสน เป็นล้านคนแบกแตกออกเป็นเสียงๆได้ และโดยเฉพาะสังฆเภทเนี่ยผู้ที่จะสามารถทำ สังฆเภทได้ก็คือพระภิกษุสงฆ์ ต่อพระภิกษุสงฆ์ด้วยกันเท่านั้นนะครับ เหมือน พระเทวทัตอย่างเงี้ยทำหลายกรรมหลายวาระนะครับ คือพยายามที่จะ แบ่งแยกสงฆ์ออกไปปกครองเอง นะฮะ ก็คือแบ่งสังฆมณฑลไม่ยอมรับ สังฆกรรมไม่ยอมรับ ธรรมวินัยในส่วนกลางที่เขาถือกันอยู่นะครับ อันนั้นก็เรียกว่าสังฆเภทก็คือแบกก็คือขออภัยก็คือแยก พระสงฆ์ออกเป็นกลุ่มเป็นหมู่ไป นับถือตามลัทธิของตัวเองนะฮะ ซึ่งในการนำพา สงฆ์แตกแยกออกไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นเรื่องร้ายแรงมากนะครับ คือพาคนที่ติดตามพาเหล่าบรรดาสาวกนั้นสามารถตกนรกได้ไปสู่อบายภูมิได้ แทนที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานอันถูกต้องตามสติปัญญาของเขานะครับ แต่บังเอิญไปเชื่อถือคำอาจารย์ของตนนะครับ ก็ไปประพฤติปฏิบัติผิดๆ ก็เลยเป็นมิจฉาทิฏฐินะฮะ อันนี้กรรมในข้อสังฆเภทนี่จึงรุนแรงนะครับ เพราะว่าสร้างปัญหาในวงกว้างแล้วก็ขอบข่ายไปไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ แตกแยกไปถึงที่ไหน กรรมบาปกรรมเหล่านั้นก็ย่อมส่งผลให้กับผู้กระทำสังฆเภทนะครับ นั่นคืออนันตริยกรรมข้อที่หนักที่สุด ฉะนั้นแล้วถ้าบุคคลหนึ่งทำบาปทุกข้อเลย ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ทำฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าห่อเลือด แล้วสังฆเภท บาปกรรมที่เกิดจากการทำสังฆเภทย่อมให้ผลก่อนทุกกรรมนะครับ อันนี้ความหนักหนาสาหัสของอนันตริยกรรมที่มีโทษหนักสุดก็คือสังฆเภทนะครับ ตามขยายความมาแล้ว